พวกเราก็ใจจะขาดกันทั้งบ้านเลยไม่ ทำอะไรไม่ถูกเลยรถยังขับกันไม่ได้นะไปเวลาไปกรุงเทพ ไปดูศพน้องคืนนั้นเลย ทุกคนก็เศร้ามาก เราก็ทำใจไม่ถูก นั่ง พองานศพเสร็จเรานั่งถ้านั่งเงียบๆเราจะคิดถึงลูกมากเลยบางทีก็ร้องไห้คนเดียว อยากให้ลูก มาหาเราสักครั้งเขาก็ไม่เคยเข้ามา อยู่เงียบๆคนเดียวไม่ได้นะคอยจะ คิดถึงลูกตลอดเวลา ลูกเราก็ทำบุญมาตลอดไม่เคยทำความ ไม่ดีกับใครเขาเป็นเด็กดีมาตลอดช่วยเหลือชาวบ้านด้วยทุกอย่าง มีงานอะไรก็ไปช่วยเขาหมด จนมาถึงวันนี้ก็เสียใจ เสียใจมากจนไม่รู้จะ พูดอะไรทุกอย่างที่ทำมาก็เพื่อเขา ถึงพี่น้องเขาอยู่สองคนจิตใจเขาก็ยังไม่เหมือนมะเฟือง มะเฟืองเป็นเด็กที่พ่อแม่นี่ ฝากความหวังไว้ทุกอย่างในตัวของเขา
สูญเสียลูกสาวเนี่ยทุกวันนะผม คิดตลอด ผมขับรถ ยังเคยร้องไห้คนเดียว อาบน้ำเงียบๆผมก็ร้องไห้คนเดียว พูดถึงลูก บางทีคิดว่าลูกเราอาจจะยัง ไปเรียนยังไม่กลับ ก็รอวันกลับ แต่ทุกวันนี้ เรารอชาตินี้ ก็ไม่มีลูกกลับมาให้เราได้กอด ได้เห็นหน้าเหมือนเดิม
อยากขอให้ตำรวจ จับคนร้ายให้ได้เร็วๆกว่านี้ ตอนนี้ก็100 วันไปแล้ว อีกแค่200 วันหรือไงยังไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะ ได้ตัวคนร้ายมาดูหน้าเมื่อไหร่ว่าทำไมมีจิตใจทำร้ายผู้หญิงได้ขนาดนี้ เราส่งลูกเราไปเรียน เพื่ออนาคตของ เขาเองและครอบครัวก็จะดีขึ้นแต่ไม่น่ามาเกิดเรื่องแบบนี้กับลูกเราเลย
เป็นคนที่มีเพื่อนมากคุยสนุกครื้นเครงก็ ทางสถาบันก็น่าจะทราบแล้วทางรุ่นพี่รุ่นน้องหรือเพื่อนเขาเนี่ยก็รู้ดีว่าน้องมาเขาเป็นคนยังไง รักเพื่อนรักฝูงเพื่อนนี่ รักมาก ที่สถาบันนี้ เขารักสูงสุดนะ เหมือนจะรักชั่วชีวิตเช่าชีวิตเขานะสถาบันมะเฟือง
ครอบครัวจะได้ดีขึ้น หนูจบมา แม่ก็ให้ไปเรียนแม่ก็ให้ไปสอบพอดีเขาสอบได้แม่ก็พาไปมอบตัวเขาไปกับเขาอะ มอบตัวเขาก็ดีใจนะว่าสอบได้นะเขาก็ขอไปเรียนแม่ไม่ห้ามไปเรียนเลยลูกถ้าชอบทางไหนก็ไปเลย
อยากให้ทางตำรวจจับคนร้ายได้เร็วๆ อยากให้คนไม่ดีมีที่ยืนในสังคม
หนูขอความยุติธรรมเพื่อพี่หนูค่ะ
เมื่อไหร่พี่หนูจะได้รับความยุติธรรมสักทีคะ จะปล่อยละเลยไปอีกนานเท่าไหร่คะ
เมื่อไหร่จะจับคนผิดมาลงโทษสักที คดีเมื่อไหร่จะมีความคืบหน้า
อยากให้ทางตำรวจจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดเพื่อที่พี่หนูจะได้หลับสบาย
อยากให้ตำรวจช่วยมาดำเนินการเอาผิดกับคนที่มากระทำผิดกับพี่หนูด้วยค่ะ
คนถูกยิงนักศึกษาถูกยิง ป้ายรถเมล์หน้ามาบุญครองริมถนนพญาไทคุณกลับ นิ่งเฉย
เมื่อไหร่จะจับคนร้ายได้สักทีคะ
ความยุติธรรมอยู่ที่ไหน
เมื่อไหร่คนร้ายจะได้รับบทลงโทษสักที
อะไรคือสิ่งที่คนร้ายได้รับจากการกระทำครั้งนี้
รอให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนที่คุณรักก่อนใช่ไหมคดีถึงจะคืบหน้าขอความเป็นธรรมให้พี่หนูด้วยค่ะ
ขึ้นกับคนที่คุณรักคุณยังจะนิ่งเฉยอยู่ไหม ขอความเป็นธรรมให้กับพี่หนูด้วยค่ะ
ผมว่ามันหละหลวมมาตรงช่วงนี้ พอมีเหตุทีก็ ฮือฮากันทิ้งใช่ไหม ผมว่าตอนนี้ก็คงจะเงียบแล้วก็คงจะไม่มีอะไรเดี๋ยวมีอีกทีก็ฮือฮานี่ ผมทายว่ามีขึ้นแน่นอนครับ ถ้าจับคนร้ายไม่ได้ ผมก็ไม่สบายใจทำใจไม่ได้ ก็อยากเห็นหน้าคนร้ายเหมือนกันว่าหน้าตาเป็นไงมันเหมือนคนหรือเหมือนอะไรวะมันทำไมจิตใจอย่างนี้
หลังพิธีศพแล้วทางอุเทนเขาก็มาช่วยเหลือกันเยอะมาก รุ่นพี่รุ่นน้องช่วยกันทุกคน แม่ก็ปลื้มใจว่าทุกคนมา ให้มะเฟือง แต่ก็เสียใจ เสียใจจนพูดไม่ถูกว่าไม่อยากให้เกิดกับลูกเรา เลยได้ยินข่าวแต่ว่าครอบครัวอื่น เป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย แต่ลูกเรา มาเป็นซะเอง
ครับถ้า ทุกท่านนะครับเจอผมที่ไหนนะ ถามผมได้ว่า ภาชนะผืนนี้อยู่หรือเปล่า เพราะดอกไม้ เป็นคนซื้อให้พ่อ เดี๋ยวผ้าผืนนี้ เช็ดหน้าศพ น้องมะ ตั้งแต่ที่โรงพยาบาล จนกระทั่ง ก่อนวันเผา เช็ดหน้าลูก ผมบอกว่า คน ห้ามซักผ้าผืนนี้ แล้วผมก็พกติดตัวผม ตลอดเวลา เหมือนกับมีลูกไปด้วยทุกวัน
หลับ เธอ หลับให้สบายอย่าร้องไห้ เสียใจ พี่ห่วง ผื่นพ้องอะไร คิดถึงเจ้า ทุกค่ำคืน ห่างไกล ขอบฟ้าสิ้นลงที่หัวใจ ยังผูกพัน สัญญา หากแม้เวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไป เท่าไรจะไม่ลืม ว่าเราคือลูกวิษณุกรรมว่าเรามีเลือดสีเดียวกันว่าเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวนั้น จนวันตาย